มาใช้นะคะในการจัดเก็บในการจัดหมวดหมู่นะคะ ก็อันนี้ไม่รู้ของใคร น้องชื่อทิวาพร <laughs> คนไหนคะ <laughs> อ๋อค่ะนะคะ
ขออนุญาตเอามาแชร์นะครับ
อ่านะคะ ขออนุญาตเอามาแชร์นะคะ เรื่องแรกนะคะที่คัดมานะคะ ที่ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยนะคะความรู้สึกแรกของวันแรกนะคะ คือความไม่รู้ค่ะ ไม่รู้อะไรเลย ไม่ทราบข้อมูลอะไร นอกจากทราบว่าต้องมาอบรมเต่านะคะ อะไรคือเต่า ทำไมต้องเรียกเต่านะคะ และเมื่อเข้ามาในห้องประชุมก็พบว่ามีพี่ๆจำนวนมากมายนะคะ หน้าตาสดใสยิ้มแย้มทุกคนดูมีความสุข จนถึงขั้นตอนการรับน้องก็ได้เริ่มเข้าใจจุดประสงค์ของการอบรมในวันนี้นะคะ ความรู้ที่ได้รับจากวันแรก เข้าใจกระบวนการเรียนรู้ด้วยปัญญาตนเองนะคะ ตนเองต้องเป็นผู้สร้างความรู้เอง คิดเอง ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สร้างความรู้มากกว่าเป็นผู้รับการถ่ายทอดจากผู้สอน และสิ่งที่สำคัญคือสติค่ะ การได้ลงมือปฏิบัติเริ่มจากเรียนรู้โปรแกรม Micro World Pro นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ไม่เคยได้ยินและไม่เคยใช้มาก่อน ระหว่างการเรียนรู้ก็ต้องมีสติมีสมาธิตลอด ซึ่งถ้าขาดสมาธิอาจทำให้ตามอาจารย์ไม่ทัน สรุปนะคะจากน้องทิวาพรนะคะ เริ่มจะเข้าใจลางๆว่าเต่าคืออะไร อาจจะหมายถึงตัวเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่จัดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะคะ ไม่รู้ว่าเจ้าของเรื่องมีอะไรจะเสริมไหมคะ ไม่มี เพื่อนมีอะไรจะถามไหมคะ มีไหมคะ ไม่มี ชัดเจนมากเลยเนาะ <laughs> สิ่งที่เขาเรียนรู้วันแรก อ่า ถ้าอย่างนั้นก็ประเด็นที่สอง
พี่พี่หรือน้องไม่แน่ใจนะครับสิริรัตน์นะครับ คนไหนเอ่ยอ๋อน่าจะเป็นพี่นะครับนะครับ ขออนุญาตเอาเรื่องของพี่มาแชร์นะครับ ก็คือสิ่งที่พี่ได้ได้บันทึกไว้นะครับ ก็คือสิ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้จาก Constructionism นะครับ ก็คือเอ่อได้ทั้งหมด เก้า ข้อนะครับ ก็คือเริ่มจากเมื่อกี้เริ่มจากพี่หลิงเนี่ยพี่หลิงนำเสนอในมุมที่เอ๊ะเริ่มจากไม่รู้อะไรนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกับรู้แล้วเยอะด้วยนะครับเก้าข้อก็จะมานำเสนอนะครับ เรื่องแรกก็คือเรียนรู้จากการพยายามทำในสิ่งที่ไม่ใช่งานประจำทำให้เกิด new knowledge นะครับสองนะครับ เรียนรู้แสวงหาความรู้นอกจากอาจารย์แล้วยังมีเพื่อนนะครับ ฟานะครับ แล้วก็ไม่อายที่จะถามถ้าคุณอยากจะรู้ หมายถึงว่าถ้าเราอยากจะรู้อะไรเนี่ยบางทีก็ก็แค่ถามแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เรื่องที่สามลดอัตราความเป็นตนเองนะครับ ก็คือพี่ที่มีอายุมากกว่านะครับ ถามน้องๆที่มีอายุน้อยกว่า ไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือน่าแปลกนะครับ เพราะคนเราทุกคนนะครับมีความถนัดไม่เหมือนกันนะครับ เอ๊ะผมขอถามพี่ศิรัตน์นิดนึงว่าว่าพี่พี่ได้มีโอกาสได้ถามน้องไหมฮะ ถามน้อง ขอขออนุญาตถามความรู้สึกพี่หน่อยนะในฐานะคนถามตอนที่ถามเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่รู้สึกอะไรรู้สึกว่าเกรงใจน้องเขาด้วยเราจะทำให้น้องเขาเสียสมาธิหรือเปล่า
ไม่รู้สึกว่าเสียหน้าเลยใช่ไหมครับ
อืม อ๋อไม่ไม่ เออใช่ไม่มีหน้าให้เสีย
ครับแล้วน้องเองครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อยากช่วยพี่เขาอะค่ะ เพราะว่าถ้าเราเสร็จไปด้วยกัน หรือว่าเราไม่รู้ด้วยกัน เราก็ได้ช่วยเหลือกัน แล้วก็ทำความรู้จักพี่เขาด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่คนละแผนก แต่เห็นหน้าเขาบ่อยๆภูมิ
มีมีความรู้สึกอะไร ตอนนั้นณตอนที่พี่เขามาถามเรา
ตอนนั้นเหรอคะ รู้สึกว่าเออแสดงว่าเราทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ภูมิใจนิดนึง แล้วก็ได้ได้สอนได้ถ่ายทอดอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าเราทำไม่ได้อะเราไม่รู้เราก็ไม่สามารถบอกเขาได้อย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าพี่เขามั่นใจที่จะถามเรา
รู้สึกดี
รู้สึกดีค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับระหว่างพี่กับน้องที่พี่ถามน้องนะครับแล้วก็น้องได้มีโอกาสแชร์พี่นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าเออมันก็คือคนส่วนใหญ่ไม่กล้าถามนะโดยโดยเฉพาะมีอายุเยอะกว่าอะไรเงี้ยไปถามน้องอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าเรียนรู้นะครับ
ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็คือ ก็สรุปไว้ว่าเพราะว่าทุกคนมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการถามกันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกตินะคะ
ต่อมานะครับเป็นเรื่องนะครับเป็นผู้ฟังที่ดีมีสตินะครับเพราะเขาถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มีสติเนี่ยจะตามเพื่อนไม่ทันนะครับครับ
ได้เรียนรู้การเป็นผู้ฟังที่ดีนี่ก็
อ่าใช่ใช่ใช่ฟังเนี่ยมันไม่ใช่แค่ใช้หูนะครับถ้าฟังจริงๆคือต้องใช้ใจใจแล้วก็ฟังจริงๆก็ก็ต้องมองด้วยถ้าเรามองเห็นนะครับมันมันเป็นภาษาด้วยเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็เอ่อห้านะครับผู้เรียนกล้าแสดงออกอย่างมีเหตุผลหกส่งเสริมให้มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ creative thinking นะครับเจ็ดเรียนรู้ที่จะเป็นผู้รับผู้ให้นะครับการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นก็เหมือนกับเราอยู่ร่วมกันเวลาเราพูดคุยก็ถือโอกาสได้เขาเรียกว่าเป็นการแชร์นะครับนะครับก็จะเป็นประโยชน์แปดนะครับกิจกรรมรับน้องนะครับในตอนเช้าเนี่ยเป็นการสร้างวัฒนธรรมใหม่ในองค์กรนะครับส่งเสริมให้เกิดความรักนะครับความผูกพันและความสามัคคีที่ดีในองค์กรนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้องค์กรนำไปสู่ความสำเร็จนะครับซึ่งตรงนี้วาดภาพมาด้วยนะครับมีรูปโรงพยาบาลรูปหัวใจมีเต่าอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ไปไปสู่โกนะครับอันนี้ตรงนี้ผมมีความเชื่อส่วนตัวนะครับคนเรานะครับถ้าสมมุติว่าเราเขียนได้ก็ถือว่าถ่ายทอดออกมาแล้วได้ก็เก่งแล้วนะฮะอันนี้วาดภาพออกมาผมมองว่าความเชื่อความรู้สึกข้างในเนี่ยมันชัดมากถึงสื่อออกมาเป็นภาพได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับว่าพี่เชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับเก้ารู้จักทฤษฎีการเรียนรู้ใหม่นะครับ Constructionism นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานชีวิตประจำวันและจะเอาไปใช้กับลูกชายที่บ้านด้วยนะครับอันนี้สุดยอดมากๆครับ
ก็คิดว่า ว่าน่าจะเป็นตัวแทนของทีมเต่าสี่มากกว่านะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราอ่านทั้งหมดแล้วนะคะ ก็พบว่าเอ่อ reflection อันนี้สามารถที่จะเป็นตัวอย่างเป็นตัวแทนของทีมได้เลยค่ะ
เอ่อส่วนสิบ สิบแปดเรื่องนะครับที่พูดมาคล้ายๆกันนะครับก็ผมก็ประมวลมาได้ประมาณนี้นะครับก็คือเอ่อชอบในเรื่องของกิจกรรมรับน้องครับสามารถเชื่อมโยงเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กรความสามัคคีความรักรวมถึงรวมถึงเป็นเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีครับก่อนก่อนเริ่มนะครับแล้วก็ได้ได้ในส่วนของกระบวนการคิดนะครับเพราะเรามามา coding โปรแกรม แล้วก็พิธีไหว้ครูก็รู้สึกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เห็นความเมตตาของอาจารย์นะครับอันนี้พูดหลายคนเลยครับแล้วก็โชคดีที่ได้เข้ามารวมร่วมคลาสนี้นะครับแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะครับได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะครับสุดท้ายนะครับอาหารอร่อยมากครับอันนี้ไฮไลท์จริงๆนะครับ
ค่ะก็เช้านี้นะคะก็อยากจะให้ผู้เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็สนุกไปกับคลาสนะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเรามีความสุขนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเข้ามาหาเราทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็คิดว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็จะอยู่ในใจเราไปตลอดนะคะแล้วก็เราสองคนก็สำหรับ session ช่วงเช้าก็จบแค่นี้
อ่ะ ถามมีมีมีอะไรสงสัยเรื่องที่สองไหมอ่ามีมีอะไรจะต่อยอดเรื่องที่สองไหม
มีอะไรอีก มีอะไรสงสัย <laughs> มีใครอยากถามอะไรไหมคะ เรื่องที่สองมีไหมคะ
อ่า แชร์เพิ่มมีไหมครับ
มีไหม ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
บิวไม่ขึ้นครับ
<laughs> ยังมี reflection อีกหลายวันนะคะ ก็คิดว่าจริงๆสำหรับ session ช่วงเช้าเนี่ย ก็เราก็จบแค่นี้ค่ะ
จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ
แล้วก็เดี๋ยวพบกับกิจกรรมช่วงต่อๆไปนะคะ แล้วก็ลองดูนะคะว่าเราจะเรียนรู้อะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ